ครับก็สวัสดีนะครับ ผมสมจิตเอี่ยมโอภาสครับ วันนี้จะมาพรีวิวแสงไฟฉาย นะครับ คือ หลักๆนะครับที่ที่เห็นผมถ่าย เอ๊ะ ก็รุ่นเดิมๆซ้ำๆทำไมพรีวิวหลายหนนัก ทำไมพรีวิวหลายหนนักนะครับ อ่า ก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมอะไรเงี้ย คือ เหตุผลจริงๆแล้วเนี่ย ในการที่ผมมารีวิวแสงเนี่ยคือ มันเหมือนกับการส่งงานของผมครับ แต่ผมก็ไม่ได้โพสต์ส่งงานทุกคนนะ <laughs> เพราะว่าผมคงโพสต์ไม่ไหว คงถ่ายไม่ไหวนะครับ แต่ว่า ก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยครับ แล้วผมก็ไม่ได้คัดเลือกว่าเอ้ยจะต้องกระบอกนี้เนี่ยแสงดีจะต้องมา คือถ้าผมมีเวลาว่างตอนไหน ก็ ก็จะถ่ายตอนนั้นนะครับ แล้วก็แสงดีแสงไม่ดีอันนี้อันนี้ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าไฟฉายที่ออกจากผมไปทุกตัวมีมาตรฐานนะครับ มีมาตรฐานขั้นต่ำอยู่นะครับ อ่า ถ้าแสงไม่ผ่านผมก็ไม่ส่งไปถึงลูกค้าครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผมจะคัดแต่ตัวดีมารีวิวนะครับ ไม่ต้องกลัว ครับ อ่า ก็ ตัวนี้ก็เป็น Convoy C8+ นะครับ ทำ อ่าหลอดเหมือนเดิมนะครับ เอส ที สี่สิบ ดี โดมแบบใช้โทลูอินกัดโดมหลอดออกจนหมดนะครับ อุณหภูมิของแสงอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย เค นะครับ ไม่เหลืองไม่ขาวมากนะครับ ไม่ขาวมากเป็นขาวอมเหลืองนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเหลืองนะครับ เปิดกระบอกเดียวก็บางทีก็ไม่รู้แล้วครับ มันขาวหรือมันเหลืองอ่ะ อ่า ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้ายสีเดียวนะครับ สีฟ้าไอบูนะครับ สีฟ้าไอบู ไฟท้ายสแตนเลสนะครับ สวิตช์ท้ายนะครับ ไม่ใช่ไฟท้าย สวิตช์ท้ายเป็นแบบสแตนเลสนะครับ เพิ่มความสวยงามครับ โอเคครับ ไฟท้ายเนี่ยประโยชน์ของมันนี่คือ ตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าเราดับไฟหมดใช่ไหม อย่างบ้านเราเราดับไฟหมด เราตั้งไฟฉายไว้เนี่ย ตั้งไว้ตรงไหนของบ้านเนี่ย เราจะมองเห็นครับ มันจะมองเห็นนะครับ มองเห็นไฟ ไฟท้ายครับ ทำให้เราไม่ต้องมาคำหามาควานหาไฟฉายอยู่นะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันว่าแสงเป็นยังไง ครับ นี่ครับไฟฉายของเราสีฟ้าไอบูนะครับ สีแปด เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแสงนะครับ อันนี้เป็นโหมดที่หนึ่งนะครับ เป็นโหมดที่หนึ่ง เอ่อ แสง ธรรมดานะครับ กินไฟไม่ถึงสามแอมป์ดีหรอกตัวนี้ นะครับ โหมดที่หนึ่ง เห็นดาวศุกร์ไหมครับ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นจุดๆอยู่เนี่ย ตรงนี้ครับ ดาวศุกร์ อ่า นะครับ สว่างอยู่ อันนี้โหมดที่สองเป็นเทอร์โบนะครับ strobe เทอร์โบ โหมดที่หนึ่งมันข้ามหากันได้หมดครับหนึ่งแล้วไป strobe เลยก็ได้ driver ตัวเนี้ยครับ กลับมาเทอร์โบก็ได้ กลับมาหนึ่งก็ได้ ไปเทอร์โบต่ออีกก็ได้อย่างเงี้ยครับ มันมีคลิปวิธีการใช้งานครับ ผมทำให้ทำไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับใครที่ซื้อไปนะครับ ก็ แสงก็อยู่ประมาณนี้ครับ วันนี้อากาศเคลียร์นะครับ อากาศถือว่าเคลียร์มากเลย มา แทบไม่มีฝุ่นครับ แทบไม่มีฝุ่นเลยวันนี้นะครับ แสงที่ได้ค่อนข้างตรงกับ กับแสงจริงๆที่ตามองเห็นนะครับ วันนี้ นะครับ สังเกตน้ำค้างยังไม่มีเลยเนี่ยใบไอ้พวกใบบอนเนี่ยถ้ามีน้ำค้างมันจะเป็นแสงสะท้อนเลื่อมๆขึ้นมาใช่ไหม อันนี้ไม่มีเลยนะครับ นะครับไฟฉายแสง นะครับ บ้านมีไฟอยู่นะบ้าน โอเคครับ ต้นไม้นี่มันไกลจากบ้านนะไกลจากบ้านไปร้อยเมตรเลยนะเนี่ย อ่าครับผมกลับบ้านหลังเนี่ยไกลกันไปร้อยเมตรนะครับโอเคครับจบรีวิวแสงแค่นี้ครับ